สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านด้วยครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้ก็อยู่กับคอกควายน้องบีมเนาะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้น้องบีมนำมาฝากพี่น้องเฮาจักโตครับ
มื้อนี้มีสองตัวสองรายการกันเลยจ้า
นะครับนำมาฝากอยู่2รายการเนาะครับผม
จ้า
ครับสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายงามสายพัฒนาไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้นะครับสายเลือดพันธุกรรมชัดเจนเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับบ่ควรพลาดเลยครับมื้อนี้นะครับของสวยๆงามนะครับพี่น้องนะครับ
จ้าที่ตั้งคอกเฮาก็คืออยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับเหมือนเดิมครับพี่น้องรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามหรือว่านะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมทั้งไลน์ก็ได้เนาะครับผม
แม่นจ้า
นะครับบ่เป็นการเสียเวลาเลยครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งนะครับ ตัวที่แรกนะครับตัวที่หนึ่งตัวนี้รายละเอียดเพิ่นครับ
จ้า รายละเอียดเพิ่นตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเพชรสยามจ้ะ
นะครับผม
สาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะ
อายุไรเป็นไหนครับ
อายุได้13 เดือนจ้ะ
นะครับตัวนี้ครับพี่น้องนะครับปี1เดือน นะครับผมลูกสาวเพชรสยาม
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับถือว่าเป็นหลานแท้ๆของลุงเพชรเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะส่วนแม่เพิ่นเป็นลูกของพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องสายเลือดพันธุกรรมมาดีทั้งพ่อและก็ทั้งแม่นะครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเพิ่นสูงหลายปานใดแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เพิ่นสูงอยู่ที่135บวกลบจ้ะ
135ครับพี่น้องเบิ้งครับ เรื่องกระดูกแข้งขานี่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาแต่ไกลๆว่ามันควายผูนะครับ
แม่นจ้ะตัวนี้เป็นสาวน้อยจ้ะ
นะครับผม
ตัวเมีย
นะครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมแข้งขาจัดเต็มแห้งครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
นะครับกระดูกแข้งขานะครับได้มาทั้งพ่อครับพี่น้องส่วนเนื้อหนังนี่มาทั้งแม่แล้วครับผม
แม่นจ้ะ
ถือว่าครบเครื่องในตัวเดียวเลยครับพี่น้องตัวนี้ นะครับผู้ใดกำลังมองหาอยู่ครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ งามๆแบบนี้เนาะครับผมเอาราคาแบ่งปันพี่น้องเขาครับบัดนี้
ราคาก็เปิดไว้57,000 บาทจ้ะ
57,000 บาท
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าเลยจ้ะ
คือเก้าเหมือนเดิมครับผม
แม่นจ้ะ
ราคากับพี่น้องต่อรองเอา แล้วก็โปรโมชั่นคือเก่านะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะจัดส่งฟรีแถมมากะลิงให้พร้อมจ้ะ
นะครับส่งฟรีฮอดหน้าคอกนะครับผม
จ้ะ
เก็บเงินหน้าคอกคือเก่าครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับให้มาเบิ้งหน้าตานะครับตรงๆขึ้นนะครับพี่น้องตัวนี้หูเนาะครับ
หู้เชื่องจ้ะเพิ่งสวนตะไคร้ไม้แล้วจ้ะพี่น้องนี่
นะครับ ขนาดสนตะพายไปไม่ไหมครับพี่น้องนะครับรับประกันความเชื่องเลยครับตัวนี้นะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาเป็นครับพี่น้องหน้าตาสวยเนาะครับนี่
แม่นจ้ะหนาปันควายผูหน่อยพุ่นละจ้ะนี่
นะครับก้มลงจากน้อยนะครับผมให้พี่น้องเบิ้งหน้าเบิ้งตาเป็นชัดๆนะครับหูใหญ่ใบตองซาดครับพี่น้องเบิ้งครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับตัวนี้อ่องคอนะครับเอิงมะพร้าวใหญ่นะครับที่สำคัญเนาะครับแข้งขานี่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับกระดูกแข้งขาใหญ่แห้งครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าควายน้อยแต่ว่ากระดูกบ่น้อยเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับกระดูกนี่มาก้อนเห็นได้ง่ายชัดเจนเลยครับพี่น้อง
จ้ะโครงสร้างใหญ่ดีจ้ะ
นะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวหมุนรอบๆให้พี่น้องเขาเบิ้งครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับเบิ้งทั้งข้างทั้งหางทั้งท้ายเพิ่นนะครับพี่น้องตัวนี้นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับท้ายสวยๆเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับหางงามลำๆนะครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าบ่มีตำหนิไส้เนาะครับ
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับสวยงามเลยครับพี่น้องนะครับเบิ้งรอบๆเลยครับพี่น้องประกอบการตัดสินใจ นะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนครับตัวแบบนี้ครับพี่น้อง นะครับควายงามเพิ่นเบิ่งง่ายเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเดี๋ยวหมุนมาทางเก่าพี่น้องเขาเบิ่งครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาของสวยๆงามครับพี่น้องตัวนี้นะครับรายละเอียดสู้พี่น้องมาฟังจากรอบนะครับ
จ้ะรายละเอียดตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อเพชรสยามจ้ะสาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะ
นะครับผม
อายุได้13เดือนจ้ะ กับความสูงอยู่ที่135บวกลบจ้ะ
ครับ
เกิดจากแม่เป็นลูกของพ่อเบิ่มพันล้านจ้ะ
นะครับ พ่อเพิ่นก็คือเพชรสยามนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับร้านแท้ๆของลุงเพชรเด้อครับพี่น้องสวยงามนะครับเอาแบบนี้ไปเลี้ยงครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนในพันธุกรรมดีๆของเพิ่น
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องอนาคตนี่นะครับบ่ธรรมดาแน่นอนครับตรงสีครับพี่น้อง
เปิดไว้57,000 บาทเท่านั้นจ้ะราคานี่ก็ลดได้คือเก่าจ้ะ
เหมือนเดิมเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
รายละเอียดคุยกันเพิ่มเติมได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ่งกันต่อเลยครับพี่น้องนะครับผมรายการที่2นะครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับเอารายละเอียดเพิ่นครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกชายของพ่อโก้เมืองเพชรจ้ะ
ลูกชายโก้เมืองเพชร
แม่นจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องบ่ธรรมดาเลยครับตัวนี้ นะครับผมถือว่าพอเพิ่นเป็นควายเผือกที่ค่าตัวแพงที่สุดเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ตอนนี้ครับพี่น้อง นะครับตัวนี้สายเลือดพันธุกรรมชัดเจนเลยครับตัวนี้
จ้ะ
พอหูจักแม่เพิ่นบ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นแม่เผือกคือกันเลยจ้ะแม่เผือก สูง147จ้ะ
นะครับผมสายอีสานบ้านเฮานี่นะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งครับตัวนี้ อายุเพิ่นหลายปานใดแล้วครับนี่
อายุได้12เดือนจ้ะหรือว่าปีหนึงนั่นจ้ะ
12 เดือน
จ้ะ
นะครับผมส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดแล้วครับ
ส่วนสูงตอนนี้เพิ่นอยู่ที่137บวกลบจ้ะ
137ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับเป็นถือว่าเป็นนุ่มน้อยนะครับอนาคตไก่อีกตัวหนึงครับพี่น้อง
จ้ะ แม่นจ้ะอนาคตควายยักษ์เลยจ้ะนี่
นะครับ อนาคตควายเผือกยักษ์เลยครับตัวนี้ก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับหน้าเขาทรงเสียเลยครับตัวนี้
จ้ะ แม่นจ้ะ
วงเขาเปิดนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องหูใหญ่ใบตองสาดนะครับที่สำคัญกระดูกแข้งขาใหญ่เนาะครับตัวนี้
แม่นจ้ะกระดูกขาบักใหญ่พุ่นจ้ะพี่น้อง
จัดเต็มเลยครับพี่น้องตัวนี้ไว้เพิ่นเลี้ยงมาแบบธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง
แม่นจ้ะบ่ได้ฝึกอิหยังอยู่จ้ะ
ท่านได้ฝึกท่านได้เฮ็ดหยังจักเที่ยครับพี่น้องตัวนี้นะครับพี่น้องเอาไปบำรุงเพิ่นนะครับหรือว่าเอาไปเดินสนามก็ได้ครับตรงสิครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับบ่ขี้ลายเด้ครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
นะครับผมงามๆแบบนี้เนาะครับผมนะครับตรงสินะครับราคาเปิดแบงค์นะครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้49,000 บาทจ้ะ
49,000 บาท
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้เลยจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องถือว่าราคาพอเลี้ยงครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเลี้ยงไปก็สามารถไปต่อได้ครับตัวแบบนี้ครับพี่น้องนะครับเบิ้งเขาเป็นยังกลมๆอยู่ครับพี่น้อง
จ้ะ ให้เบิ่งโคนเขาบักไงแล้วจ้ะพี่น้องนี่
นะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาชัดๆเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่ครับวงเขากว้างนะครับตัวนี้นะครับ หน้าตากระบาลใหญ่นะครับกระโหลกกว้างนะครับตัวนี้นะครับเบิ้งครับพี่น้องนะครับเอิกมะพร้าวนะครับแข้งขา กระดูกนะครับพี่น้องตัวนี้ชัดเจนนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ่งลายข้างเพิ่นนะครับบัดนี้นะครับ พี่น้องเบิ่งรอบๆตัวเพิ่นเลยนะครับ ตัวแบบนี้นะครับ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์นะครับ สายประกวดนะครับพี่น้อง หรือว่าอนาคตพ่อพันธุ์ประจำคอกเขา
แม่นจ้ะ
นะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวจั่งซี้ครับพี่น้องนะครับ เนื้อหนังเอาไปเติมให้เพิ่นจักหน้อยนะครับผม
แม่นจ้ะ หน้าเขาเพิ่นมาแล้วจ้ะ
นะครับ กระดูกนะครับ แข้งขาเพิ่นมาดีแล้วครับพี่น้อง เนื้อหนังนี่มันเติมกันได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ขึ้นอยู่กับน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับ เบิ่งครับผม ถือว่าควายเลี้ยงมาแบบธรรมชาติดีครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับ หมุนไปเบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นนะครับบัดนี้
บ่มีกะเลยจ้ะ ควายตัวน้อยตัวนี้บ่มีกะจักหม่องเลยจ้ะ
ถือว่าเป็นเผือกฝ้ายนะครับ เผือกสะอาดเนาะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ เบิ่งครับพี่น้องนะครับ เงาหางใหญ่ๆครับพี่น้องนะครับผม เบิ่งไข่เพิ่นนะครับผม สวยงามนะครับ จูงย่างสู่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับบัดนี้
มาลูกมา
นะครับ
ตัวนี้ก็เพิ่งสนตะไคร้ใหม่คือกันเลยจ้ะ
เบิ่งรอบๆตัวเพิ่น อายุก็สิไล่เลี่ยตัวมันหั้นเนี่ยเนาะครับ
แม่นจ้ะ ตัวนั้น 13 เดือน ตัวนี้ 12 เดือนจ้ะ
นะครับ เป็นควายน้อยคือกันนะครับพี่น้องฟันน้ำนมแน่นๆเลยครับตัวนี้
จ้ะ
กว่าเพิ่นสิได้แข้ว กว่าเพิ่นสิได้อายุก็สิใหญ่กว่านี้หลายครับพี่น้องเบิ่งครับนี่
แม่นจ้ะ
ยืนเป็นพร้อมนะครับพี่น้องตัวนี้ ขนาดบ่ทันได้ฝึกเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ บ่ทันได้ฝึก
นะครับ จ้ะ ผู้ใดหานะครับ อนาคตพ่อพันธุ์สายเผือกนะครับ หนุ่มหล่อตัวนี้นะครับ เป็นลูกชายของ
พ่อโก้เมืองเพชรจ้ะ
นะครับผม โก้เมืองเพชร
แม่นจ้ะ
นะครับผม สายเลือดดีนะครับ ตัวนี้พันธุกรรมชัดเจน
จ้ะ
นะครับ เอกสารเฮามีครบเนาะครับผม
แม่นจ้ะ เอกสารใบเกิดมีจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ อายุ 12 เดือน
อายุ 12 เดือนจ้ะ กับความสูงอยู่ที่ 137 บวกลบจ้ะ
นะครับ สวยงามเลยครับพี่น้องตัวนี้ เปิดแบ่งพี่น้องเฮาไว้ที่
เปิดไว้ 49,000 บาทจ้ะ
นะครับ ต่อรองกันได้เหมือนเดิม
ต่อรองกันได้เหมือนเดิมเลยจ้ะ
นะครับ จัดส่งให้ฟรีคือเก่านะครับผม
แม่นจ้ะ แถมบักกะลิงไปส่งไปใส่พร้อมจ้ะ
นะครับ บ่มีตำหนิไสเนาะครับผม
แม่นจ้ะ บ่มีตำหนิจ้ะ รับประกันตำหนิจ้ะ
นะครับ พี่น้องซื้อควายอยู่นี่สบายใจได้เลยครับพี่น้องนะครับผม นะครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮานะครับ
จ้ะ ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมไว้เด้อจ้ะ มีควายงามราคาเกษตรกรให้พี่น้องได้ไปต่อสบายเลยจ้ะ
นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
แม่นจ้ะ สวัสดีจ้า